สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เรื่องดีชาแนลวันนี้พาคุณผู้ชมมาส่องต้นไม้เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับต้นไม้ป่านะครับที่ได้รับการปลูกเอาไว้นะครับ ภายใต้ร่มเงาของต้นยางพารานะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ยางพารากำลัง ผลิใบออกมาใหม่นะครับ สีมันจึงเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับ ดูแล้วงามตามากๆนะครับ ในขณะที่ต้นไม้ป่านะครับคุณผู้ชมครับ ต้นไม้ป่าเหล่านี้นะครับ ได้รับการปลูกเอาไว้ เวลาผ่านไปปีเศษๆนะครับคุณผู้ชม ปีเศษๆก็คือถ้าเกิดว่าไป ถึงช่วงหน้าฝนที่จะถึงนี้นะครับ เขาก็จะ ครบ 2 ปีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปีเศษๆก็แล้วกันนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เจ้าของของท่านจะมีการปลูกต้นไม้หลักๆ อยู่ 2 ชนิดนะครับ หมายถึงไม้ป่านะ นั่นก็คือ 1 ครับคุณผู้ชมต้นยางนาครับ และ 2 ครับคุณผู้ชมต้นมะฮอกกานีนะครับโซนฝั่งนี้นะครับจะเป็นโซนของต้นยางนานะครับ นี่คือต้นยางนาอายุปีเศษๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 150เซนติเมตรนะครับ ความอวบความอ้วนเขานี่นะครับ ขนาดเท่าหัวแม่เท้านะครับ ถือว่าเติบโตขึ้นมานะครับ อย่าง สง่างามเลยนะครับนี่ ต้นไม้อายุเท่านี้นะครับ150เซนก็ถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชม ปกติแล้วนะครับ ผมสังเกตดูนะครับ ที่ผมปลูกต้นไม้เองด้วย แล้วก็ไปดูสวนต่างๆด้วย นะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ต้นไม้เขาก็จะโตประมาณปีละ1เมตรนะครับคุณผู้ชม เฉลี่ยนะครับ1ปีนี่ประมาณ1เมตรนะครับ ถ้าเป็นต้นยางนานะ ต้นไม้มันก็จะมีหลายชนิดเนาะนะครับ ก็จะมีต้น แต่ละต้นนะครับ ก็ การเจริญเติบโตเขาก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นยางนานี่ครับเฉลี่ยเลยครับคุณผู้ชมครับ1ปีประมาณ1เมตรนะครับ2ปีก็ประมาณ2เมตร3ปีก็ประมาณ3เมตรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือต้นมะฮอกกานีนะครับคุณผู้ชม มะฮอกกานีก็เป็นไม้ที่ มีที่มาจากต่างประเทศนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้นะครับ เอามาปลูกในเมืองไทยก็ เติบโตอวบอ้วนสวยงามนะครับ จนเสมือนว่าจะเป็นต้นไม้ที่ เป็นของไทยไปแล้วนะครับคุณผู้ชม นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นไม้ที่ได้รับการทดสอบแล้วว่ามันเกิดขึ้นดีในประเทศไทยนะครับ เป็นไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ เนื้อไม้ของเขานะครับ ก็ถือว่านะครับ ประสบความสำเร็จในการปลูกในประเทศไทยนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าหนึ่งในชนิดไม้ที่คุณผู้ชมนะครับ ควรที่จะปลูกก็คือมะฮอกกานีนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะปลูกสวนป่าเอาไปแซมๆไว้ผสมไว้นะครับ ระยะห่างครับคุณผู้ชมครับ จากต้นนี้ไปหาต้นนั้นอยู่ที่6เมตรนะครับ ส่วนนี้นะครับเจ้าของท่านนี่ผ่านการวิเคราะห์วิจัยมาแล้วนะครับ ว่าต้นไม้นะครับ มันมีระยะห่างที่ พอเหมาะพอควรของมันนะครับ อย่างน้อยๆนี่ก็ต้องประมาณนี้แหละนะครับ ตอนเด็กๆไม่เป็นไรหรอกครับคุณผู้ชมครับแต่พอตอนเขาโตขึ้นมานี่ครับโอ้โหเขาก็จะรู้สึกแออัดหน่อยนะครับ มันก็จะโตเร็วแต่ช่วงเด็กๆนะครับพอโตเป็น ต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับเขาแตกกิ่งแตกก้านไปใบมันชนกันนะครับมันก็จะโตช้านะครับต้นมันก็จะเรียวๆแหลมๆนะครับยาวๆลักษณะคล้ายๆแท่งดินสอนะครับแต่ถ้าอยากให้ต้นไม้มันโตเร็วนะครับต้องปลูกห่างๆนะครับ เนี่ยครับ มะฮอกกานีต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่โตมากนะครับอันนี้ก็สูงประมาณ150เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับอู้ข้างล่างนี่มีต้นหาดด้วยครับคุณผู้ชมเนี่ยมะหาด เนี่ย อันนี้น่าจะเกิดเองนะครับ แถวนี้นกกาเยอะครับคุณผู้ชมครับไปกินผลหาดมะหาดมาก็ มานะครับอุจจาระอะไรไว้แถวนี้นะครับมูลของมันก็จะทำให้เกิด นี่เห็นไหมตัวมัน ลองจูกากา <laughs> นะครับมันก็ขี้ออกมานะครับมันก็จะกลายเป็นต้นในเวลาต่อมานะครับเมื่อได้รับฝนอันนี้น่าจะ เกิดในช่วงต้นฝนที่ผ่านมานั่นแหละนะครับ นี่ มะฮอกกานีต้นนี้นะครับสวยงามสง่าเลยนะครับคุณผู้ชมกำลังถอดยอดใหม่นะคุณผู้ชมดูนี่นะครับนี่ ยอดใหม่ของมันนะครับ นี่ครับโอ้โห ยอดนี่ออกเป็นสีแบบ น้ำตาลนะครับ ตาลนะครับสวยนะครับ นะครับดูดี คือมะฮอกกานีเนาะนะครับเวลาเขาขึ้นไปนี่เขาจะขึ้นเป็นชุดๆนะสมมติว่า ชุดแรกเขามาถึงตรงนี้เนาะ ชุดต่อมาเนี่ยเขาจะคืบกว่าเลยนะคุณผู้ชม มาถึงตัวนี้พอชุดต่อไปเขาก็จะไปอีกคืบกว่านะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาขึ้นมากี่ชุดแล้ว อันนี้ชุดที่1นะครับ มาถึงนี่ชุดที่2นะครับ มาถึงนี่ชุดที่3มาถึงนี่ชุดที่4มาถึงนี่ชุดที่5กำลังจะขึ้นชุดที่6นะครับหนึ่งชุดนี่เท่ากับคืบกว่าๆคุณผู้ชมก็ลองดูนะครับว่า ต้นมะฮอกกานีของผู้ชมเนี่ยนะครับขึ้นไปไกลเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าปลูกไว้นะครับใบมันสวยนะครับ ใบสวยนะครับ ผมเห็นต้นที่มันใหญ่ๆแล้วมันออกลูกออกมาเนี่ยครับ ดูดีนะครับ มีที่หนึ่งเนาะเขาปลูกไว้ข้างทางเรียงรายกันไปนะครับตามข้างถนนนะครับผมชอบมากเลยนะครับต้นมะฮอกกานีนี่นะครับ ถึงเวลาเขาก็นะครับ สามารถตัดไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนี่ลูกต้นหาดนะครับหาดนี้เยอะนะ อันนี้ก็หาดนะครับ เนี่ยหาดเยอะเลยนะครับต้นหาด ไม่เลยว่ามันมีแม่อยู่ที่แถวนี้ ไม่เห็นมีต้นแม่นะแสดงว่านกมันมาขี้แหละนะครับนี่ ต้นหาดทั้งนั้นเลยนะครับ ว่าแถวนี้ก็ไม่มีต้นหาดนะ ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ เห็นไหมนะครับตอนนี้ มันจะแตกยอดก่อน ไอ้ต้นเมื่อกี้มันจะสั้นๆอยู่แค่นี้อยู่ตอนนี้มันสูงแล้วนะครับมันงามนะคุณผู้ชม ดูดีมากๆเลยนะครับ นี่ฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วย อันเนี้ยนะครับที่เกิดเองนี่นะครับเนี่ยเป็นต้นว่านะครับ ต้นว่า เนี่ย มีต้นหาดแต่กับต้นว่าที่เกิดขึ้นเยอะๆในบริเวณนี้นะ อันนี้ก็มะฮอกกานีนะครับ ต้นนี้ดูไม่ค่อยงามเท่าต้นเมื่อสักครู่นี้แต่ว่านะครับพอถูกฝนเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ยคอยดูเถอะนะครับ พุ่งพรวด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 ขึ้นเลยแหละนะครับ โอ้ต้นหาดน้อยๆนี่เยอะครับ น่าปลูกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมต้นหาดนี่ นะครับก็เพราะว่ามันมีผลกินได้ด้วยนะครับ เนื้อไม้นี่ก็โอ้โหแข็งนะครับคุณผู้ชม เนื้อไม้นี่เนื้อแข็งนะครับเลื่อยนี่แทบไม่เข้าเลยแหละนะครับ ก็นะครับ แล้วคนก็ไม่ค่อยปลูกด้วยนะครับอันไหนที่คนไม่ค่อยปลูกในตลาดเวลาตลาดต้องการนี่นะครับเขาก็จะหากันเยอะเลยนะครับ ไปทำเครื่องดนตรีได้ด้วยนะไม้หาดนี่นะครับ ต้นนี้แปลกครับคุณผู้ชมมาดูต้นยางนาต้นนี้แปลกผมไม่เคยเห็นลักษณะนี้มาก่อนเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับยางนาคุณผู้ชม <laughs> อ่ะต้นนี้นี่สูงประมาณศอกเศษๆนะครับ ใบมันจะเป็นลักษณะกับ มันไม่ค่อยเนี่ยคุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับ อันนี้ยางนานะครับยืนยันว่าเป็นยางนา นะครับใบเขาจะเล็กนะครับอันนี้เล็กมากแล้วก็เป็น มันมียอดหลายๆยอดมันพยายามแทงออกมา มันเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ผมไม่เคยเห็นครับ มันแตกออกมาเป็นหลายๆกิ่งนะครับลักษณะลำต้นมันก็จะเป็นนูนๆนีนๆขึ้นมานะครับ ใบก็จะเป็นห่อๆเหี่ยวๆนะครับ เอาว่านะครับเป็นเห็นของแปลกนะครับ ข้างๆกันก็จะมีต้นกระถินนรงค์นะครับโผล่ขึ้นมาหนึ่งต้น นะครับถ้าเป็นลักษณะอยู่แบบนี้ต้นยางนาต้นนี้ไม่เติบโตไปไหนมาไหนนะครับต้นกระถินนรงค์แซงแน่นอน นะครับ ถ้าเป็นผมนะครับต้นนี้ผมจะทำยังไงครับผมเป็นเจ้าของสวนนะอันนี้ผมไม่ใช่เป็นเจ้าของสวนนะครับ <laughs> ผมจะตัดนะครับ ตัดออกนะครับเพื่อให้มันแทง ยอดใหม่ออกมานะครับมันคงจะสวยงาม นะครับแต่ลักษณะเช่นนี้ถ้าปล่อยไว้ต่อไปมันก็คงจะ ครับโตช้าอยู่นะครับลักษณะดูนะครับ เนี่ย นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ห่าง6 เมตร6 เมตรนี่โอเคเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมเห็นด้วยเลยนะ ใครจะปลูกต้นไม้นี่นะครับเนี่ยจัดเลยนะครับห่างๆไว้ก่อนก็ได้หรือถ้าใครชอบทีๆนะครับก็ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมปลูกทีๆนะครับก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกทีๆนะครับ ต้นไหนมันตายอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ เหลือต้นไม้ที่มันยังคงอยู่ นะครับหรือว่าเราจะปลูกทีๆแล้วช่วงประมาณสัก10 ปี10 กว่าปีนะครับตัดสางมันไปใช้งานก่อนเราก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจของท่านเลยนะครับ นี่ ก็เป็นต้นยางนานะครับ เนี่ยตอนที่ผมปลูกต้นไม้ใหม่ๆเนาะนะครับ ก็พอผมเนี่ยนะครับได้เห็นมันเติบโตขนาดนี้นะครับผมก็ลุ้นมากเลยนะมันจะรอดแล้งไหมนะครับโดยเฉพาะปีแรกนะครับต้นมันสูงขนาดแค่ศอกนะครับ มันจะรอดแล้งหรือเปล่านะครับ พอถึงวันนี้นะต้นไม้ของผมนี่4 ปีเศษนะครับถ้าถึงหน้าฝนนี่ก็จะ5 ปี นะครับพอถึงเวลานั้นนะคุณผู้ชมเอ้ยเราจะไม่มีความห่วง ว่าเขาจะรอดหรือจะ เติบโตขนาดไหนนะครับเรามีแต่จะดูว่าเขาจะ งามขึ้นงามขึ้นนะครับได้ขนาดไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะตายอีกต่อไปนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับมี สัตว์มาพึ่งพาอาศัยแล้วนะครับคุณผู้ชม เห็นไหม นะครับมีมดแล้วนะครับ มดก็ได้สร้างรวงสร้างรังนะครับการที่ปลูกต้นไม้นี่ นะครับมดได้มาอาศัยอยู่ผมมีความสุขนะถ้าเป็น ผมเห็นภาพอย่างนี้เนาะนะครับเพราะว่า มันแสดงให้เห็นถึงว่าเราได้ ทำความดีนะครับทำบุญให้กับมดกับแมงนี่เนาะ นะครับ ก็เกิดประโยชน์อันนี้ก็เช่นกันนะครับต้นนี้ กำลังถอดยอดใหม่นะครับขึ้นมาแล้วก็มีมดนะครับมาสร้างรวงสร้างรังนะครับ ใบเขานี่มันอ่อนนะคุณผู้ชมนะครับมดมันจึงสามารถที่จะม้วนใบเข้าไปได้ง่ายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เป็นที่เขาชอบแหละนะครับใบมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ อย่างเช่นใบเล็กๆใบมะขามเงี้ย <laughs> มดมันก็ไม่อยาก <laughs> มันก็ไม่อยากไปม้วนดอกนะครับมันเล็กเนาะใบขนาดนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ต้นหนึ่งนะที่ผมเห็นนะไปต้นไหนก็แทบจะเห็นทุกต้นเลยนะครับว่ามดมันชอบมาอยู่นั่นก็คือต้นแดงครับคุณผู้ชม ต้นไม้แดงนี่ต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ที่ มดนี่ชอบชอบชอบเลยนะครับคุณผู้ชม ชอบขนาดไหนนะครับ ขนาดที่ว่านะครับต้นหนึ่งนี่บางทีเป็น10-20 รัง ครับสมัยแต่ก่อนนาผมนี่เป็นนาที่มีป่าแดงนะครับ เป็นป่าแดงเลยนะครับก็ มดแดงนี่มาอาศัยอยู่เยอะนะครับ นะก็นะครับได้แย่ไข่มดแดงไปกินนะครับปีหนึ่งก็โหไม่รู้กี่รังต่อกี่รัง นะครับได้กินไข่มดแดงนะครับเป็นแหล่งอาหารชั้นดีเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าเวลาแย่นี่นะครับ <laughs> ก็ต้องสู้กับมดแดงหน่อยนะครับ บางทีบางตัวโดนแย่มันก็ นะครับวิ่งมาตามไม้ที่เราแย่นะครับมากัดแขนกัดขาเรานะครับก็ต้องมีการป้องกันเป็นอย่างดี นะครับการเอามดแดงนี่ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง มีคุณครูท่านหนึ่งเนาะท่านเล่าไม่รู้เรื่องตลกเรื่องจริงเรื่องปลอมยังไงไม่รู้ ท่านบอกว่าเวลาเอามดแดงนี่ท่านจะมีท่อ PVC ไป เอาท่อ PVC ไปแหย่ ตรงรังมดแดงนะครับแล้วก็ให้ไข่ จาก รังมดแดงนะครับมันไหลผ่านท่อ PVC ลงมาใส่คุ โอ้อันนี้ก็ความคิดดีมากนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปดูท่านทำว่า มันทำได้จริงๆหรือเปล่า นะครับแต่ไอ้ ถ้อยคำวาจาที่ท่านพูดนี่ก็น่าคิดนะครับคุณผู้ชม สมมติว่ามีรังขนาดนี่ขนาดใหญ่ๆเนี่ยเอาไปแทงตรงตูดมันนะครับไข่มันก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็สั่นๆหน่อยเขย่าเขย่าหน่อยนะครับมันก็จะร่วงหล่นลงมานะครับตกใส่คู่ถังนะครับ ตัวมดก็ยังคงอยู่ตัวไข่ เราได้กิน <laughs> อันนี้น่าสนใจครับลองดูนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ เห็นไข่มดแดงอยู่ใกล้บ้านมีท่อ PVC ก็ลองแย่ๆดูผมยังไม่เคยลองนะครับผมยังไม่เคยลอง ผมเคยแต่เวลาแย่ก็ ครับหลังบ้านผมมีต้นมะม่วงผมก็ เอาคุถังเลยนะครับเอามือตัวเองนี่แหละไปบีบบีบบี้บี้นะครับให้มันตกลงมาใส่คู่ถังตรงๆเลยปรากฏว่านะครับโอ้ยมดแดงมันกัดมือผมนี่เป็นรอยจ้ำแดงนะครับ 2-3 วันต่อมาตกสะเก็ดสีดำเต็มมือเลย <laughs> อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับประสบการณ์การไปเอามดแดงนะครับอยากจะกินมดแดงเยอะเลยกัน นะครับ น่าสนใจนะครับ ผมชอบมากเลยนะเวลาที่ต้นไม้ มันออกแบบนี้ขึ้นมาใหม่ๆมันสวยมากนะครับ เหมือนกับเราเห็นเด็กอ่อนนะครับที่ เขากำลังเคลื่อนไหวไปมาอย่างนี้เนาะเด็กน้อยนะครับตัวแดงๆอยู่นะครับ รู้สึกน่ารักนะครับสำหรับผมนะรู้สึกน่ารักมากๆเลยนะครับ คือนะครับ นะครับ ดูดีมากๆนะครับ ท่านใดที่มีจิตใจรักการปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับผมก็นะครับขอให้ท่านนะครับมีความสุขนะครับกับการดูแลนะครับ สิ่งที่เรียกว่า ปอดนะครับของธรรมชาติลมหายใจของโลกมนุษย์นะครับสร้างได้โดยท่านนะครับท่านเป็นหนึ่งใน บุคคลผู้สร้างอย่างแท้จริงนะครับขอชื่นชมจากหัวใจ นะครับไม่ว่าจะปลูกป่าเล็กป่าใหญ่ป่าน้อยนะครับปลูก10ต้น20ต้นปลูก100ต้น1,000ต้น10,000ต้นนะครับปลูกพื้นที่เท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับทุกท่านคือผู้ให้ต้นไม้นี่มัน เกิดอยู่กับโลกของเรามานานนานแล้วนะครับ มีแต่มนุษย์นี่แหละนะครับที่ไปจัดการมัน นะครับบางทีก็ไปตัดมันมาใช้งาน นะครับมันก็เลย มีการเสียไปบ้างนะครับสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ไปบ้าง นะครับ นี่อย่างการปลูก ยางพาราอย่างเงี้ยนะครับผมก็ชื่นชมนะคุณผู้ชมนะครับยางพาราถึงแม้ว่าจะเป็นการ ปลูกต้นไม้เชิงพาณิชย์แบบเน้นๆเลยแบบหนักๆเลย แบบรู้ว่าปลูกยังไงก็ต้องเอาน้ำยางมันแน่นอน นะครับ เป็นการปลูกที่ พูดง่ายก็คือปลูกเพื่อรับทรัพย์นั่นแหละปลูกเพื่อหาเงินนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าอย่างนั้นก็ตามแต่นะครับแต่การปลูกต้นไม้ยางพารานี่มันก็ช่วยโลกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม นะครับช่วยให้โลกเราเนี่ยเย็นขึ้นเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าปลูกยางพาราไม่ได้ช่วยนะครับไม่จำเป็นว่าปลูกต้นไม้ก็ต้องไปปลูกต้นยางนาปลูกแดงปลูกประดู่ป่ามะค่าโมงนะครับ ยางพารานะครับช่วยได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ชื่นชมเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยท่านใดที่ปลูกทั้งยางพาราและปลูกต้นไม้ป่าดังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็ ชื่นชมไปอีกนะครับว่าท่าน นะครับมีการวางแผนระยะยาวนะครับก็คือไม่ให้เสีย พื้นที่เลยนะครับพอเอาต้นยางพาราออกต้นยางนานะครับต้นประดู่ป่ามะค่าโมงต้นมะฮอกกานีแบบนี้มันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาแทนที่นะครับท่านก็จะเป็นผู้ให้นะครับในทุกๆเวลานะครับไม่มีคำว่าเสียนะครับไม่มีคำว่า รอเวลาต้นหนึ่งโดนตัดไปนะครับเพราะว่าหมดอายุไม่สามารถกรีดได้นะครับต้นใหม่ก็พร้อมที่จะเสียบขึ้นมาแทนที่ นะครับอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอดนี่ใบอย่างนี้อย่างงามเลย นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้เป็นใบงามๆของมะฮอกกานีมาดูใบงามๆของ ต้นยางนานะครับเห็นไหมครับนี่ อ่อนๆงามๆนะครับโอ้มัน เหมือนกับดูวัวน้อยนะคุณผู้ชม <laughs> เมื่อกี้เหมือนกับดูเด็กน้อยอันนี้เหมือนกับดูวัวน้อยนะครับตัวมันงามงามนะครับ อันนี้ก็นี่ ข้างบนนี่เห็นไหมครับจะมีขนนะ ขนอ่อนๆนุ่มๆข้างหลังนี่จะไม่เห็นขนนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม นะครับ สวยงามนะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะของการห่อ นะครับพออันใบใหม่ออกมานะครับใบที่ห่อของเขาก็จะหลุดร่วงอย่างเช่นตัวนี้เนาะ เห็นไหมครับ อันนี้ใบเนี้ยนะครับไอ้ลักษณะนี้ก็จะเป็นการห่อไปนี่เห็นไหม มันก็จะหลุดร่วงออกไปนะครับนี่ ตรงนี้นะครับใบที่มันห่อ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันนะครับป้องกันอันตรายจากธรรมชาติต่างๆจาก แมลงต่างๆนะครับแต่ว่าแมงกีนูนนี่มันซัดเรียบนะครับคุณผู้ชม นะครับแต่แปลงนี้นะครับไม่มีแมงกีนูนนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับดีงามเลยนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมสังเกตก็คือ บริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณที่มีร่มเงาของยางพารา นะครับทำให้หญ้าต่างๆนะครับจะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ร่มนะครับบดบังนะครับ พื้นดินข้างล่างไม่สามารถที่จะ ทำให้ต้นหญ้าเกิดได้แถวนั้นนะครับเราจะไม่ต้องตัดไม่ต้องดูแลนะครับหญ้าเลยนะครับ การปลูกต้นไม้นี่นะครับเป็นงานที่สบายไปหน้านะครับ เพราะว่า เมื่อใดก็ตามร่มมันคลุมหญ้ามันไม่เกิด นะครับร่มมันคลุมหญ้ามันไม่เกิดฉะนั้นนะครับ ช่วงปีแรกๆคุณผู้ชมอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับโดยเฉพาะถ้าปลูกต้นไม้ในบริเวณที่ไม่มีร่มเงายางพาราคือปลูกในที่ที่มันเป็นแบบโล่งๆไปอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับประมาณสัก3 ปีแรกนะครับในการปลูกในการดูแล นะครับแต่ระยะหลังจากนั้นคุณผู้ชมเอ้ยสบายเลยนะครับเราไม่ต้องมาตัดหญ้าให้มันหรอกนะครับอาจจะต้องมีการมาดูบ้างนี่ครับ ไม้ถอไม้เลื่อยนี่นะครับ จะดึงออกหน่อยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันจะมารัดต้นไม้เรานะครับ งามๆเลยนะครับต้นนี้นะครับแตกออกเป็น2กิ่งนะครับ จาก มะฮอกกานีหนึ่งต้นหลักนะครับแตกออกเป็น2นะครับก็ถือว่าได้2เลย นะครับปลูก1ได้2นะครับ นะครับ มะฮอกกานีนะครับต้นอวบๆอ้วนๆเลย นะครับผมไปเห็นนี่มะฮอกกานีเป็นไม้ที่สูงเร็วมากนะครับคุณผู้ชมบางสวนนี่โอ้โหปลูกได้ 3-4 ปีนี่มันจะลูดไปนู่นนะครับ3 เมตร4 เมตร5 เมตรก็ยังมีเลย นะครับคุณผู้ชม เนี่ย นะครับ งามเลยมะฮอกกานีมาดูฝั่งนี้บ้างครับคุณผู้ชม โอ้ต้นนี้ ไม่รู้ว่าจะรอดแล้งนี้หรือเปล่าเพราะว่าดู สภาพใบของมันนะครับเหี่ยวแล้ว อาจจะเพราะว่ามันแล้งมากนะครับแล้งมากบริเวณนี้ดินก็ นะครับค่อนข้างที่จะคือไม่มีน้ำนะครับคุณผู้ชม บางทีมันแล้งมากๆมันก็จะทำให้ต้นไม้ตายได้เช่นกันนะครับ นี่ไม่มีน้ำ แล้งจัดๆนะครับ น่าเสียดายนะครับ ต้นเมื่อกี้เนาะต้นนี้รอดนะผมว่ารอดนะครับ ปีกว่าครับปีกว่าก็ถือว่า มาดูเมื่อไหร่ก็สบายใจเลยนะครับ เติบโตงดงามอย่างแน่นอนนะครับข้างล่างนี่จะมีต้นหญ้านางด้วยนะครับคุณผู้ชมมีหญ้านาง ได้หน่อไม้มาก็ เอาหญ้านางนะครับไปขยำขยำนะครับหรือไปตำก็ได้นะครับเอาน้ำใบหญ้านางไปแกงหน่อไม้เข้ากันดีนักนะครับ นี่ หญ้านางมานะครับมาพันต้น มะฮอกกานีแล้วนะครับ หญ้านางเนี่ยเขาเป็นไม้เลื้อยนะครับไม้เลื้อยเขาก็จะขึ้นไปตามต้นไม้ต่างๆที่อยู่ใกล้ๆเขานั่นแหละ นี่พวกแถวนี้เยอะเลยครับหญ้านาง แต่บ้านผมแต่ก่อนก็มีนะครับก่อนสร้างบ้านนี่เป็นพื้นที่ที่มีหญ้านางอยู่ทีนี้พอถมดินเนาะนะครับมันก็อาจจะโดนนะครับดินที่ถมเนี่ยไปทับมันนะครับ จะมีการตายได้นะครับ สังเกตว่าโซนนี้ใบจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับอาจเพราะว่ามันแล้งมาก ดินมัน ข้างล่างนะครับอาจจะน้ำอาจจะมีน้อยนะครับทำให้ใบของมันเหลืองนะครับแต่ยอดใหม่ออกมาก็ยังงามนะครับคุณผู้ชมสวยงามโอ้นุ่มดีมากนะครับ ต้นนี้ยอดออกมาใหม่นะครับข้างล่างอื่นๆนะครับ ไม่มีเลยนะครับอันนี้นะครับหลุดร่วงไปนะครับ มะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานี สวยๆงามเลยนะครับ พาคุณผู้ชมมาดูมะฮอกกานีต้นนี้สูงสวยงามนะครับโอ้ต้นนี้ประมาณสัก200 เซนได้นะครับ2 เมตรได้เลยนะครับต้นนี้ สวยที่สุดนะครับสูงที่สุดในกลุ่มนี้เลยนะครับนู่นนะครับแล้วก็กำลังแทง นะครับยอดใหม่ออกมานะครับโอ้ดูดีมากๆเลยนะครับ ประทับใจเลยนะครับต้นนี้เนาะ นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ให้ดูพอเหมาะพอควรนะครับ ให้ดูว่าถ้าเราเริ่มต้นไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือต้นไม้ที่มันเติบโตก่อน นะครับ ในร่องยางพารานะครับ ใครกลัวว่ามันจะปลูกต้นไม้แล้วไม่เกิดนะครับ เกิดแน่นอน นะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ ปลูกก่อนโตก่อนนะครับคุณผู้ชมครับต้นไม้นะครับวันนี้ผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมเรื่องดีชาแนล สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ